สวัสดีครับผม ช่องพ่อหลอด ลั่าเพลิน OFFlCAL ครับ สถานที่ทำการแสดงมื้อแลงนี้ครับ อยู่ที่โรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านดินแดง เปิดทำการแสดงกันอยู่นี่ครับผม โรงเรียนบ้านดินแดง ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วครับ นี่จะเป็นหลังเวที พาด บรรยากาศ ป๊าด พ่อใหญ่แหลมตากเนื้อไว้ รถเครื่องปั่นจอด นี่คือสัญญาณบอกว่าหลังเวทีอยู่ตรงนี้ครับ สถานที่กว้างดีครับ มื้อแลงนี่ สถานที่ได้เลยครับ ฮอดเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้มาเด้อ มื้อแลงนี้ครับผม เปิดทำการแสดงที่ตำบลดินแดงครับ โรงเรียนครับ ผู้ใดอยู่ใกล้มา มา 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 ผลงานชุดใหม่ยิ่งใหญ่อลังการ ระบบแสงสีเสียงไฟครับ มาตรฐาน มื้อแลงนี้มาหาพี่หาน้อง ครับผม มีหม่องแขวนบ่ มีหม่องแขวนบ่ ปูเข้าไปได้บ่ สถานที่รถทัวร์เฮาจอดเรียบร้อยครับ สถานที่รถทัวร์จอดเรียบร้อย เดี๋ยว เมื่อคืนนี้เลิกประมาณตี 3 ครับ เก็บเวทีเสร็จพอดีสว่างพอดี สว่างแล้วก็ออกมาจากบ้านงาน มื้อนี้เล่นอยู่ตำบลดินแดง หั่นล่ะ หั่นล่ะ จองไว้เผื่อโลด ตำบลดินแดงครับ มื้ออื่นนี่จะอยู่ราศีสไลยครับ เราจะอยู่ คิวนี้เฮาจะอยู่ศรีสะเกษอยู่ 2 คืนครับ คิวนี้เฮาจะอยู่ศรีสะเกษอยู่ประมาณ 2 คืนครับ เสร็จจากหม่องนี้ จากตำบลดินแดงครับ มื้ออื่นเฮาก็สิไปต่อทางราศีสไลย สถานที่งดงามมากเลยครับ พอล้อมเต็มนี่ก็บรรจุได้หลาย บรรจุคนเบิ่งได้หลาย แต่ว่าแถวนี้เขาเจ้าจัดงาน เขาเจ้าสิขายบัตรแข็งครับ ถิ่มๆ ก็ต้องขายไปประมาณจัก 6,000 7,000 สุดยอดแล้วครับ มื้อแลงนี้พบพ้อกันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อแลงนี้มาม่วนกันอยู่นี่เด้อพี่น้อง ตำบลดินแดง พบพ้อกันอยู่นี่ครับ ความสนุกสนาน ความม่วนซื่นครับ มื้อแลงนี่เฮาพ้อกันอยู่นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วย และก็ฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับ